แล้ว มึงส่อหาพอมึงตีอีปอบ คนผู้ไอ้สิมาบอกคนผู้หายมีลูกแล้ว
อยู่ใส่โดนี่หลอด
นั่นอะไรยืนอยู่หัน
นี่สิผู้ให้ปานนั้นตีโดนี่
ขาก็รถอ้อยเหยียบไปเบิ้งซอยกันเนี่ย จะว่าผู้ใดไปเห็นมันมีลูกทองแพงลางไปได้กันตั้งหึงบนนี่
ใส่แล้วคนผู้ให้นะ
โอ้ย ว่าสิผู้ให้คักแทบบุญอ่ะเว้ยมั่นใจผู้ให้กับฟอนเป็น
โอ้ ใส่แล้วคนผู้ให้หันหน้ามาเบิ่งดู
ว้ายผัวเธอคนนี้เองว้าย โอ๊ย งอนโอ้ยเล่นโต ว้ายบ่เอา
นี่ อย่าเบอย่าห้องอย่าให้เขาแต่บ่เบเจ้าก็เป็นตาย่านอยู่
เจ้าของน่ะเจ้าของน่ะเพราะว่าต่อแขนต่อขายเขาจะเที่ยวรอด
ไอ้ยงไอ้ยากงานไอ้มาหาหมีบ่ได้น่ะนะ
บอกกับคนจะใส่ไปบอกใกล้ไปนั่นออกมาไกลๆ
โอ้ย
ฮะจะไปบอกสนิทชิดเชื่อกันไปนั่นคักแท้
หวายญาติกันแล้ว
วิ
ผัวกูดินี่
มึงเอาฉี่เตตาตัวมาน้ำกันอยู่อ่ะ
อามาแล้วกันกระแสหัวมึงเร็วอันนี้ผัวกูพี่
วิ
บอกมาเลยว่าเดี๋ยวปากเป้าหรือเจ้าปากก็โห่
หลอด ไอ้มีความจริงสิเว้าสู่ฟังอยู่ดีดูนี่
ความจริงไอ้อย่างน่ะ
อันนี้น้องหมี
ฮะ
เมียอ้าย
ฮะ
เขาอยู่ประเทศลาวพุ่นน่ะ นำมาหาอ้าย นัดกันมาสิมาหากันลอยกระทงมื้อนี้หลอด หลอด ไอ้มีความจริงสิเว้าอีกอย่างหนึ่งอยู่ กับหลอดนะไอ้แค่เหงาแต่ว่ากับหมีนี่ไอ้ตลอดเวลาได้หลอด
ยังมีคำโค้งใส่กูอีก อันนี้น้องหมี
แมน
เมียไอ
แมน
เอากันตะพีไก่เป็นสาวเล่าว
แมน แมน
ซื้อหมี
แมน
หมีคักๆเลยละตี
แมน
อีสัตว์ด้วย
เอาอีป่องก็ได้กูอย่างนี้นี่
ซื้ออยู่น้ำขางท่านในบัดในมาเบิดว่าอยากมึงไปอย่างคือบอกมาตั้งมาถอดเหรอ
เอาซื้อพันอีปีเมือง
บ่แม่นกูอีศูนย์ละติบัดนี้ฮะ
ศูนย์กับศูนย์เป็นดิล่ะ
คันกูศูนย์ขึ้นมาเบิดบานน้ำปีบ่คือกูจะค้นมันถอน
มึงเป็นหยัง
คันกูศูนย์ขึ้นมากูหายิงมึงคนซาซ่ายายางโลดตัว
เฮ้ยนะ
ให้น้อยกูถามตีพร้อม มึงอยากให้กูโหดนอกเคียงแบบมึงในเคียง
เดี๋ยวโอ้ย ลึกชิ้น เดี๋ยว ถอดออก บางหันในเครื่องแบบโอ้ยอันนี้นอกเครื่องแบบนี่ในเครื่องแบบสมัครคือเท
คืออย่าง
คือทหารหญิงแต่ทหารยุคของไหนคะ
กองก้นกูนี่
เฮ้ย
มึงเห็นบ่ผัวกูอยู่สามแยกสี่แยกนั่นฮะมึงอยากตายน้อยเดียวยี่นี่มันตายกันนะ
อย่าง
ฮะ
เดี๋ยวเป็นอย่างนี่
มึงตาแตกที่นั่งสติกี้ปอบ
เอาบ้านกูไม่เคยมีเนาะ
ไม่อ่ะ
มันมีประโยชน์อีกอย่างแน่
ยิ่งเป็ดก็ได้ยิ่งไก่ก็ดียิ่งหีดังตบ เอาจากบาทบ่
เอาอีปอบนี่ไงกูเบิ่งแน่
มึงอยากตายบ่ อีนี่สมาล้วนกับกูแถวันถอนกาบอกกาเพื่อ
หนูยานปีน
ปีนบ้านพ่อมึงติ
ไม่ยังมันอ่ะ
เพื่อน มึงจะมาแบบสมองฟงหรือบอยกระจุย อีหาหักเลียนหักอย่างมันนี่กระไดเลี้ยงมาพ่อใหญ่แค่ผู้ชายผู้เดียวเอาเขาไว้กับพ่ออยู่อีปอบนี่
เอ๊ะมึงได้ไหม
ได้หีเจ้าของนี่ กลับมึงบอกกลับ
ไม่กลับ
บอกกลับมันบอก
ครับ
บอกกลับมึงตาย
ตายแล้วบัดนี้ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วไอ้หลอดตายแล้วรอดรอด
บ่ตาย บ่เป็นใครหามกูบุ่มบ่ละติ ไปก้อนดอกอยู่บ่ได้ดอก
ไปยังล่ะ
พาหีไปโรงพยาบาล
น้ำมันไปจะข้าวก่อน
ไปยังอีก
ไปปังโรงพยาบาลหี
หมี
จ๋า
นี่ไอ้สิมาหาหมีบ่ได้แต่ว่าไอ้ก็คิดฮอดหมีผู้เดียวไอ้ฮักสาวของผมคนนี้คนเดียวหมี
เจ๊ตัวกูได้ผีโง่
ตัวดอก
ตั้งมัน
โอ้น้องสาวเอ๋ย อ้ายนี่คิดฮอดเจ้า ทุกเศร้าคำกระดิ่งหา คิดถึงคำว่าจาต่อกันในคืนนั้น สายสัมพันธ์ยังมันบ่ลืมกันได้ง่ายๆตราฟ้าดินสลายอ้ายบ่คายหักน้องจะเพียงคู่อยู่บ่ลืมน้องสาวเอ๋ย พาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน ไปพบและสัมผัสกับ ศิลปินอีกหนึ่งหัวหน้าผู้นำทีมงานของเราครับ ลูกทุ่งหนุ่มจากเทือกเขาภูพาน ชาญชัย จาตุรงค์
เดือน 12 น้ำโขงที่ไหลเจิงนองเบิ่งโขงแล้วช่างงามแสน โอ้ กันกลางระหว่างพรมแดน อายอยากเห็นหน้าแฟนสะพานเปิดแดนแล้วนะ เห็น จังใดสิได้เจอน้องค่ำคืนอายยืนจ้องมองเบิ่งโขงไหลลอ ใจหาย โอ้ ของโชมตรูอยู่ไส น้องได้แต่งงานกับใคร ชะไหนบ่ส่งข่าวมา หนุ่มไทย มีรักฝังไมตรี สองเราก่อนนี้สัญญานาจันแล้วนะ อยู่เมืองไทยเพื่อนหอดเจ้าหลายเวลา เห็น น้ำโขงเอ่อมา มันเหมือนน้ำตาจาง โอ้ละเนอหากคนอายมี ความฮักเขาสองคืนดี ชีวิตสองเราสุขสันต์ ขอเจ้าเอ๋ยช่วยเป็นพยาน อายฮักแม่สาวเวียงจันทน์ฮักกันฮักมา แน่นอน อ้าว สวัสดีครับ ว่าไหนอาย เอ้าเอาพี่เสื้อลายโอ้แอลดีขนาดเลยมัน เฮ้ย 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 โอ้ หากคนอายมีความฮักเขาสองคืนดีชีวิตสองเราสุขสันต์ ขอเจ้าเอ๋ยช่วยเป็นพยาน อายฮักแม่สาวเวียงจันทน์ฮักกันฮักมา แน่นอน เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า
ความรักความสัมพันธ์ สองฝั่งโขงเชื่อมสัมพันธไมตรี ระหว่างพี่น้องไทยลาว กับผลงานเพลงนี้ ขอให้พี่น้องความสุข ขอให้พี่น้องมีความสุขกับการแสดงชุดนี้ครับ เฮ้ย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 
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณ